ของฟาร์มปลา
ตอนนี้กำลังจะนับปลาส่งลูกค้าที่บริษัทชอช้างค่ะ 300 ตัวปลาดุกรัสเซีย
ที่นี้ฟาร์มปลาของแจ้เขา 40 ปี ทุกคนค่ะ ถ้ามาซื้อปลาที่นี่นะ บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวัง แต่ว่าสำหรับเราอะมาซื้อกบแล้ว
45 ปีแล้วทำมา
45 ปีแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาซื้อกบวันนี้ วันก่อนมารอบนั้นได้กบไป 10 ตัว ทีนี้แจ้แถมไปอีก 5 ตัว ก็เลยไอ้ที่ 5 ตัวไปลงในบ่อเล็กๆอ่ะ เมื่อบ่อเล็กๆงั้นกบมันน้อยเลยมาซื้อเพิ่มวันนี้ ก็อยากให้ทุกคนติดตามเนาะ เพราะว่าพันธุ์ปลาแล้วก็พันธุ์กบของแจ้มาตรฐาน
สวยงาม
ฝากฟาร์มนี่แหละ ฟาร์ม
ฟาร์มของสายันด้วยนะ ติดตามด้วย
ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็น FC แล้วก็ถ้าเกิดสนใจยังไงก็มาที่นี่นะคะ
มาที่สายันฟาร์มได้เลยค่ะ
นั่นนะแจ้นะ ก็ขอบคุณมากๆ วันนี้ที่ให้ปลาไปเลี้ยง
ค่ะ ขอบคุณ
เดี๋ยวก็ลุ้นว่ามันจะโตเมื่อไหร่
ติดตามตลอดแต่ว่ายังไม่เห็นตัวเอง
5 วันก็ตัวใหญ่แล้ว วันก่อนไปซื้อกบ ไปปล่อย ทีนี้กบมันตัวใหญ่มา มันตัวใหญ่หมดแล้ว ก็เลยมาเลือกเป็นกบตัวเล็ก วันนี้ก็ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกยังไม่เอาก่อน อันนี้กี่เดือนนะเฮียในนี้ บอกได้ไหมนี่ ตรงนี้เดือนครึ่งเนาะ ไปซื้อปลามาปล่อยเพิ่ม ไหนเห็นไหนดูดิ ปล่อยปลา เอากลางวันแสดๆ ซื้อมาใส่นี่ก่อนไหมลุง เทใส่นี่ก่อน
ใส่นั่นก่อนเหรอ
เออ ใส่ก่อน ใส่เลยก่อน
ใส่ใส่นี่เนาะ
นั่นแหละ นี่กี่ตัว 30 ตัว อ่ะ นับทีละตัวลงไป เออ หนึ่งตัว ไปแล้ว เอาไป ไปโตไวๆนะลูก นะ โตไวๆ ปล่อยปลากลางวันแสดๆ หนึ่งตัวแล้ว เอา นับลงไป
นี่สองตัว
สองตัว สามตัว สามตัวไปโตไวๆนะลูก
อันนี้สามตัว
สามตัวเป็นเท่าไหร่แล้ว
เป็นหก
หก หกใช่ไหม
หก
หก แล้วก็นับไป
อันนี้สาม เก้า
เก้า ลุงบอกว่าเก้าตัว
ไปเลย ไปเลย ปลาพื้น
ปล่อย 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 ลุง ปล่อย ปล่อย ปล่อย
11 แล้ว 11 แล้ว
11 แล้ว <laughs> ลุงว่า 11 แล้ว อ้าว 11 แล้ว ลูกจะยังอยู่ครบไหมวันที่จับ
15 15
15 แล้วไหมลุง 15 แล้ว 15 แล้ว ปล่อย ปล่อย ปล่อยลุง ปล่อย ปลาทับทิมเรา
อันนี้ 20 เออ
เท่าไหร่แล้ว
20 แล้ว
20 แล้วเหรอ
มาไม่เลือดจ้ะ
20 โอเค ให้เหลือมาเหรอนั่นน่ะ 20 แน่นะ
ครับ
เอา
22
22
24
24อ้าว
ไปเรื่อยเรื่อย
แกให้เหลือมากี่ตัว
ตี26
26ใช่ไหม
26เลย มาตัว บวก29
29
31เดือเดียว
31แกให้เหลือมาตัวหนึ่งอ่ะทุกคนเจ้าของฟาร์มปลา
เดือเดียว ไปเลย
ไปแล้วค่ะไปละ
ไป เลยไปพวกไม่ได้เลย
คือเราก็ไม่แกก็ไม่ได้บอกว่าแกแถมมาเนาะเรามานับดู31ตัวโตไวๆนะลูกนะทับทิมทับทิมทับทิมลงไปในบ่อวันนี้ปล่อยปลา
ไปเลยไปเลย
นะเดี๋ยวฟาร์มปลาเขาจะดีใจแล้วเขาเห็นว่าเราปล่อยในสระตรงนี้สระตรงนี้กว้
ปลาดุกกาขึ้นเลยเห็นปลาดุ
กวางแล้วนะ
างประมาณ
ก
กวางแล้วนะ
ปลาดุกกาขึ้นกิน
60 เมตรเลยแหละค่ะทุกคนเนาะกว้างจริงนะสระเราตรงนี้ แล้วก็ปล่อยปลาทับทิมลงไม่เคยปล่อยปลาครั้งแรกนะน่ะที่มาปล่อยในสระนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาแบบธรรมชาติเอาไปลุง เดี๋ยวจะไปปล่อยกบ มาถึงแล้วค่ะจะปล่อยกบ มาดูน้ำเหลืออยู่นิดนึงวันนี้ไปซื้อกบมา กบตัวนี้ มันจะเป็นกบตัวใหญ่แต่รอบที่ซื้อตัวใหญ่ไปที่ฟาร์มกบกบมันหมดจ้ะนี่กบต้นนี้กบมันหมดทีนี้กบมันหมดเนาะ ก็เลยได้ตัวเล็กมานะคะทุกคนเดี๋ยวกำลังจะปล่อยตัวเล็กก็เลยเอา ตัวใหญ่ให้เห็นก่อนเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่เป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็ นะคะ แล้วก็ตัวเล็กตัวใหญ่ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ นี่ กบตัวใหญ่ นี่ เดี๋ยวเราจะปล่อยกบตัวเล็กลงไป ถ่ายได้ยังกบ นี่กบ
นี่ได้นี่มาได้นี่
มาที่ปล่อยกบ
ได้ขึ้นนี่แต่เดี๋ยวขึ้น ตามมาเดี๋ยวตามมาเดี๋ยว
หนึ่งตัวสองตัวปล่อยเลยสองตัว สามตัว
ตัวเย็ดได้นะตัวนี้นะตัว
สี่ตัว ห้าตัว
ตัวกี่บาทหล่ะนี่
มาทางนี้มาทางนี้ ห้าตัว
ฮะ
ตัวละ2 บาทห้าตัว
นี่เอ้ย
หกตัว
เดี๋ยว 3 บาทดีวะ
เจ็ดตัว แปดตัวเก้าตัว
กินเลยกินเลย
10 ตัว 11 12 13 14เห็นไหมกบนี้เธอมาดูกบนี้14 15 16ตอนปล่อยนี่
ถ้าลูกเทียบตัง
16
มันอยู่ได้มันลอย
17 18 19 20 21 21ตัว ไหนอะ21 22 เออ23ตัว23ตัวซื้อแก20แกขาย23 24ตัวแกแถมมา4ตัวค่ะ รอบนี้เขาแถมมา4ตัวนะคะ เออ23ตัวทั้งหมดทั้งสั่งซื้อมา10 20มันได้23ตัว
กินเลยกินเลย
เท่ากับว่าแถมมา3ตัวเนาะ
อืม
ปล่อยไปเสร็จเรียบร้อยค่ะกบเดี๋ยวค่อยมารุ้นกันนะว่ากบเรามันจะโตเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวมาดูกบอ่ะปล่อยไป23ตัวนี่ไงคะทุกคน
กินได้ไหม กินเลยกินกินเลย
ทำไมตัวเล็กลุงถามว่าทำไมตัวเล็กไม่ซื้อตัวใหญ่ตัวใหญ่3บาทคือ3บาทมันไม่มีของแล้ว
เออ ไปได้มาถึงได้
มันไม่มีของแล้วเขาเลยมีตัวเล็กหมดแล้วลุง ตัว3บาทมันหมดแล้วนะลุง ทีนี้
ไม่ถึง
อ๋อขายดีขายหมดแล้ววันนั้นน่ะ
อ่า
เออก็เลยได้ตัวนี้มา ก็ทั้งหมดกบ23ตัวปล่อยรอบนี้ค่ะตัวเล็กๆหรอกค่ะนั้นตัวเล็กๆเล็ก
นี่ยังเหนี่ตัวยังนี่ยังข้างเลยตัวตั้งบาทนี่
เออ ตัว3บาทโตแล้วเนาะ
เออ
เออปล่อยไป23ตัวในบ่อนี้ เดี๋ยวว่า ใน23ตัวมันจะรอดกี่ตัวเราก็ยังไม่รู้นะคะทุกคนนอนลอยตุ๊กป่องตุ๊กป่องอยู่ในน้ำเนาะ ก็จะน็อกไหมไม่รู้ไม่รู้กบจะกินปลาหรือปลาจะกินกบทุกคนด้วยนั่นน่ะ
กบนี่กบ
อ่ะ ลุ้นต่อไป หานะตัวหนึ่งตัวนี้โตแล้วเนาะ
แต่นี่ใหญ่นะใหญ่นะ
โตแล้วนะลุงเนาะ
เออโตแล้วนะ
โตแล้วลุงบอกว่าโตแล้ว
เออ